สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพามาทำส้มผักอีสานหรือว่าผักดองทานกันนะคะ สูตรนี้ทำง่าย คั้นวันเดียวก็ทานได้เลยค่ะ พร้อมเคล็ดลับทำยังไงให้ส้มผักของเราไม่เฝื่อนไม่ขม เปรี้ยวกรอบอร่อยสีสวยค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของผักก่อนนะคะ วันนี้แพรวใช้ต้นหอม หัวสีม่วงค่ะ เลือกที่สดใหม่ค่ะ นำมาตัดรากออกก่อนนะคะ ใครไม่มีต้นหอมสีม่วง แบบที่แพรวใช้ทำในวันนี้ ก็สามารถใช้ต้นหอมสีขาวปกติทั่วไปทำได้เลยนะคะ พอเราตัดรากออกหมดเกลี้ยงดีแบบนี้แล้ว ให้ลอกส่วนที่แก่ๆออกนะคะ แล้วก็ตัดเด็ดส่วนปลายที่เหี่ยวๆที่ไม่สวยออกค่ะ พอเราลอกเอาก้านที่แก่เด็ดเอาส่วนที่แห้งที่เหี่ยวออกเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะนำไปล้างน้ำทำความสะอาดพักสะเด็ดน้ำไว้ให้ดีก่อนค่ะนำต้นหอมที่เราลอกแล้วก็เด็ดเอาส่วนที่แห้งที่เหี่ยวออกหมดเกลี้ยงดีแล้ว มาล้างน้ำออกให้สะอาดดีเลยนะคะนำกะหล่ำปลีมาผ่าแล้วก็ล้างน้ำออกให้สะอาดดีก่อนนะคะ พอเราล้างต้นหอมของเราสะอาดหมดเกลี้ยงดีแล้ว จากนั้นให้เรานำมาตัดแบ่งครึ่งค่ะ หัวใหญ่แบบนี้ใครจะดองทั้งหัวเลยก็ได้ หรือว่าจะนำมาผ่าแบ่งครึ่งแบบนี้ก่อนก็ได้ เลือกทำตามชอบได้เลยนะคะ ใส่ชามพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็นำกะหล่ำที่เรา ล้างพักสะเด็ดน้ำไว้ มาตัดขั้วออกแล้วก็ หั่นประมาณนี้นะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปค่ะ แล้วให้เราคลี่กะหล่ำออก จากกันนะคะ ได้แบบนี้แล้ว ให้เราใส่เกลือสมุนลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วเรา จะขยำ ให้กะหล่ำ สลดดีสักหน่อยหนึ่งก่อนค่ะ พอกะหล่ำเริ่มสลดดีแล้ว ให้เรานำต้นหอมที่ หั่นไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็โรยเกลือลงไปให้ทั่วดีเลยค่ะ เกลือตอนขยำจะใส่เยอะหน่อยนะคะแต่ไม่ต้องกลัวเค็มเพราะเราจะนำไปล้างน้ำออกอยู่นะคะ โรยเกลือลงไปแล้ว ให้เราขยำ ไปแรงๆเลยค่ะ ขยำแบบกดๆลงไปแบบนี้นะคะ การที่เรานำผักมาขยำกับเกลือก่อน เพื่อที่จะ กำจัด ความเฟื่อน ความขมของผักออกก่อนนะคะ ใครชอบฉุนๆ เฟื่อนๆหน่อย ไม่ต้องขยำเกลือ แล้วก็ล้างน้ำก่อนก็ได้ จะคั้นส้มเลยก็ได้ แต่ผักดองของเราก็จะ เผ็ดแล้วก็มีกลิ่นฉุนมากเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ ปรับ ทำตามชอบตามถนัดได้เลยค่ะ ใครจะคั้นเฉพาะต้นหอมก็ได้ไม่ใส่กระหล่ำก็ได้ แต่กระหล่ำเวลาเรานำมาทำส้มผัก แล้วจะหวานกรอบอร่อยมากเลยนะคะ ปรับได้ตามชอบเลยค่ะ พอเราขยำจนคิดว่าความเฝื่อนความขมของต้นหอม ออกมาหมดเกลี้ยงได้ที่ดีแล้ว ให้เรานำไปล้างน้ำทำความสะอาดเอาความเฝื่อนความขมของผักออกก่อนนะคะ ความเฝื่อนก็จะเป็นฟองๆแบบนี้เลยค่ะ นำผักที่เราขยำไว้เมื่อกี้มาเปิดน้ำใส่ค่ะ ก็ขยำ ล้างเอาความเฝื่อน ของต้นหอมออก ให้หมดเกลี้ยงดีเลยนะคะ ล้างออกสัก 2-3 น้ำก็ได้ค่ะ พอเราล้างเอาความเฝื่อน ของผักออกหมดเกลี้ยงดีแล้ว ก็เทใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ นำผักที่เราล้างสะเด็ดน้ำไว้มาใส่ชามที่จะใช้ทำนะคะ แล้วเราจะปรุงรสด้วยเกลือป่นค่ะ ความเค็มความนัวนี่ก็ ใส่ไปตามชอบได้เลยค่ะ ตัดเค็มด้วยผงชูรสนะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวนึ่งสุกค่ะ การที่เราใส่ข้าวเหนียวนึ่งสุกเพื่อที่จะ เร่ง ทำให้ ส้มผักอีสานของเรามีความเปรี้ยวอร่อยนะคะ ใครไม่ใส่ข้าวเหนียวนึ่งสุก ให้ใส่น้ำซาวข้าวเหนียวแทนก็ได้ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ พอเราใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ขยำ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ น้ำนี่เราจะใส่แค่พอดีพอดีกับตัวผักนะคะ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป ใส่พอท่วมพอค่ะ พอเราคนคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว กดๆลงให้จมน้ำหน่อยค่ะ ถ้าเกิดอากาศร้อนๆ เราคั้นตอนเช้าๆ บ่ายๆ เย็นๆ ก็ทานได้ละค่ะ ก็จะเปรี้ยวหน่อยๆ อร่อยเลยละค่ะ แต่ถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวมาก ก็หมักต่อ 1-2 วัน ให้เปรี้ยวได้ที่ตามที่ต้องการได้เลยนะคะ พอเปรี้ยวแล้ว เก็บใส่กระปุกปิดฝาให้สนิท แช่ตู้เย็นช่องธรรมดา เก็บไว้ทานได้นาน ก็ยิ่งจะเปรี้ยวกรอบอร่อยเลยละค่ะ ไว้ทานคู่กับน้ำพริกต่างๆ ทานคู่กับส้มตำก็อร่อยดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักไว้ก่อน 1 คืน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าตอนที่ส้มผักอีสานของเราเป็นแล้วจะเป็นหน้าตาออกมายังไงนะคะ ส้มผักหรือว่าผักดองของเราก็ดองได้ 1 วันแล้วนะคะ สีก็เริ่มจะเปลี่ยนไปค่ะ จะมีกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ ชิมดูก็เปรี้ยวกำลังดีแล้วค่ะ ส่วนใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ดองต่อตามชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูผักดองของเรากันนะคะ กรอบอร่อย นัวกำลังดีเลยค่ะ เปรี้ยวหน่อยๆ กำลังดี อร่อยสุดๆ เลยค่ะ ทานคู่กับน้ำพริก ส้มตำได้หมด สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ คั้นวันเดียวกินได้เลย ถ้าเกิดใครทำขายก็คูณสูตรไปหลายๆ เท่าตัวได้เลยนะคะ แต่รับรองกรอบอร่อยไม่เฝื่อนไม่ขมแน่นอนค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ